เรือนจำแห่งความหวัง ความสบายใจกับกรงขังที่มองไม่เห็น พาคิน ชายคนหนึ่งที่ใช้เวลาอยู่ในเรือนจำมาเกือบทั้งชีวิต เขาเข้าคุกตั้งแต่อายุยังน้อย เพราะคดีที่เกิดจากอารมณ์ชั่ววูบ ช่วงแรก เขารู้สึกทุกข์ โดดเดี่ยว และเต็มไปด้วยความกลัว แต่ไม่นานนัก เขากลับคุ้นชิน กับตารางชีวิตที่ซ้ำไปวันต่อวัน ตื่นตามเสียงระฆัง กินตามเวลา ทำงานตามหน้าที่ ไม่มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจ ไม่มีความวุ่นวายจากโลกภายนอก ไม่มีใครคาดหวังให้เขาเป็นอะไร และเมื่อวันหนึ่งมาถึง วันที่เขาได้รับอิสรภาพ ไม่มีใครคาดคิดว่า เขากลับไม่รู้สึกดีใจ ไม่มีใครรอ ไม่มีงาน ไม่มีจุดยืน ไม่มีแม้แต่ที่ให้ยืน อิสระที่ใครๆวาดฝัน สำหรับเขากลับกลายเป็นความโดดเดี่ยวที่จับต้องได้ เขาเดินอยู่บนถนนสายใหญ่ รถไฟฟ้าวิ่งผ่านเหนือหัว ผู้คนก้มหน้าจ้องโทรศัพท์ ร้านค้าทุกอย่างสั่งผ่านแอป เขาลองเดินเข้าไปถามทางจากคนแปลกหน้า อีกฝ่ายตอบกลับเพียงแค่ว่า ลองไปกดดูในแอปนะ แล้วก็เดินจากไป คำว่าอดีตนักโทษ คือรอยแผลที่เขาแบกโดยไม่ต้องพูดออกมา เขาถูกมองข้าม ถูกเมิน และไม่ได้อยู่ในสายตาของผู้คน เขาไม่รู้จะเริ่มยังไง ไม่กล้าถาม ไม่กล้าลอง ไม่กล้าแม้แต่จะผิดพลาด โลกภายนอกเต็มไปด้วยอิสรภาพ แต่เขากลับรู้สึกอึดอัดยิ่งกว่าตอนอยู่ในคุก เขานึกถึงที่เดิม นึกถึงเตียงแข็งๆ นึกถึงเสียงล็อกประตู นึกถึงชื่อของเขาถูกตะโกนเรียกเสียงดัง ไม่ใช่เพราะมันดี แต่เพราะเขารู้วิธีการใช้ชีวิตในนั้น สุดท้าย เขาตัดสินใจกลับไป เขาตั้งใจจะทำผิดเล็กๆ แค่พอให้ถูกจับ แต่ทุกอย่างกลับเลวร้าย เขาทำให้คนหนึ่งต้องเสียชีวิตโดยไม่ตั้งใจ เขาถูกพิพากษาให้หมดสิทธิ์มีโอกาสเริ่มต้นใหม่ ตลอดกาล ก่อนวันสุดท้ายมาถึง ภาคินพูดกับเจ้าหน้าที่คนหนึ่งว่า บางที เราไม่ได้กลัวโลกหรอก เราแค่กลัว เราจะอยู่กับมันไม่ได้ เราเลยเลือกที่จะอยู่ที่ที่สบายใจ จนลืมไปว่า ความสบาย ไม่ใช่สิ่งเดียวที่ชีวิตต้องการ เขาพรึมพรำประโยคนี้ซ้ำไปซ้ำมา กับตัวเอง กับกำแพงห้องขัง จนเจ้าหน้าที่ที่คุมเขา ถึงกับน้ำตาไหล แต่ก็ไม่อาจช่วยอะไรเขาได้ อีกแล้ว ก็จบไปแล้วนะครับกับนิทานเรื่องนี้ เรือนจำแห่งความหวัง Comfort Zone คือพื้นที่ที่เรารู้วิธีอยู่รอดได้อย่างปลอดภัย แต่ถ้าเราอยู่นานเกินไป มันอาจกลายเป็นกรงขังให้กับใจของเรา โดยที่เราไม่รู้ตัว เพื่อนๆเคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหมครับ เวลาวันหยุด หรือวันที่เรารู้สึกว่าตัวเองว่างเกินไป อยู่เฉยๆจนรู้สึกอึดอัด แล้วอยู่ดีๆก็อยากลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง อาจจะอยากจัดห้อง อยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรืออยากแค่ ให้ตัวเองได้เดินออกไปข้างนอก เพื่อได้เจอบรรยากาศที่แตกต่างจากที่เดิม ถ้าเพื่อนๆมีความรู้สึกเหล่านี้นะครับ ผมอยากบอกว่านั่นแหละครับ คือสัญญาณที่ดีมากเลย เพราะมันหมายความว่าในตัวเรา กำลังอยากเติบโตและพัฒนาขึ้นครับ แต่การเติบโตไม่จำเป็นต้องเริ่มจากสิ่งที่ยิ่งใหญ่อะไรแล้วครับ ขอแค่เราเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ก็ถือว่าเรากำลังเริ่มออกจาก comfort zone แล้วครับ เช่น ลองตั้งนาฬิกาปลุกเร็วขึ้น สิบ นาที แล้วใช้เวลานั้นดูแลตัวเอง ลองเขียน สาม สิ่ง ที่เราอยากให้ตัวเองพัฒนาแล้วเลือกมาแค่อย่างเดียว จากนั้นลองทำดูครับ วันละนิดวันละนิดก็พอ หรือแม้แต่การฟังนิทานดีๆแบบนี้ เพื่อให้ใจเราได้มองเห็นอะไรใหม่ๆ ก็ถือว่าเป็นก้าวแรกที่ดีมากแล้วนะครับ คืนนี้ก่อนนอนครับ เพื่อนๆลองถามตัวเองเบาๆดูว่า วันนี้เราได้ใช้ชีวิต หรือแค่รอดมาได้อีกวัน ถ้าคำถามยังไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ พรุ่งนี้ เราเริ่มใหม่ได้เสมอครับ ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนถึงตอนนี้นะครับ หวังว่าเรือนจำแห่งความหวังจะเป็นกระจกสะท้อนใจของใครบางคนในคืนนี้ แล้วเราไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป คืนนี้ขอให้ใจของเพื่อนๆเบาสบาย และนอนหลับฝันดีครับ